ทุกคน หมากเห็บตกนะคะ พายุหมากเห็บนะคะทุกคนก้อนหมากใหญ่ คนนะคะ ตกใส่รถ คนนะคะเบิ่งเพิ่น เบิ่งเขาเก็บหมากเห็บด้วยค่ะทุกคน ตอนนี้พายุหนักเลยค่ะทุกคนฝนตกหนักมาก ตอนแรกน่ะลูกเห็บลงหน่วยทอนิ้วโป้งมือเลยค่ะ เขามาอยู่ข้างในเลยค่ะทุกคน ตอนแรกน่ะลูกชายว่าจะพาไปย่างตลาดในพาซานะคะ ตลาดนัดยามกลางคืนนะคะ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าคันฝนตกหนักแบบจั่งซี้ ค่ะมี FC หลายท่านนะคะที่ถามข่าวเกี่ยวกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะว่าคือบ่เว้าหาพ่อใหญ่ฝรั่งแน่เลาเป็นจั่งใดเลาอยู่ดีสำบายหรือเปล่านะคะ ข้อยกับเลาก็คุยกันทุกมื้อล่ะค่ะตั้งแต่ ตอนขึ้นเครื่องเดินทางมากรุงเทพก็โทรหาเลานะคะพอลงเครื่องก็โทรหาเลาแล้วก็มาถึงเชียงใหม่ข้อยก็โทรหาเลานะคะคือข้อยก็จะรายงานเลานะคะ แล้ว ก็โทรคุยกันให้เลาคุยกับลูกชายลูกสะใภ้พร้อมนะคะแล้วเมื่อคืนนี้ไปเยี่ยมพ่อดองแม่ดองก็ให้เพิ่นทักทายกันคือกันนะคะทุกคนวันหนึ่งหันข้อยก็เพิ่งวางโทรศัพท์ไปนะคะก็คุยกับเลาเลาก็ ดีอยู่นะคะก็เลาก็วัดความดันส่งรายงานหมอคือเก่าล่ะค่ะ เมื่อที่วันที่15ที่เลาไปหาหมอหมอก็บอกว่า เรามีค่าของเลือดอยู่ที่ 0.01 จั่งซี้ล่ะค่ะหรือ 0.1 นี่ล่ะข้อยก็จำบ่ได้ก็ถือว่าโอเคดีขึ้นนะคะแล้วก็ หัวใจเลาก็มีปัญหานิดหน่อยนะคะแล้วก็ ความดันเลานะคะทุกคน ก็หัวเข่าเลาก็ รู้สึกว่าหัวเข่าเลาจะมีปัญหาแหน่จักหน่อยนำนะคะ ก็มันก็เป็นเรื่องของผู้เฒ่าเป็นโรคของผู้เฒ่าล่ะค่ะเรื่องหัวเข่าบ่ดีนะคะแต่ว่าอย่างอื่นน่ะเราก็ว่าพออยู่ได้อยู่นะคะแล้วตอนนี้น่ะเราก็ รื้อตู้อยู่ข้างบนน่ะเราจะเฮ็ด ปรับปรุงซ่อมแซมครัวนะคะแล้วก็รื้อออกมานะคะแล้วก็สิคอยเฮ็ดคอยทำไปทีละขั้นตอนล่ะค่ะตอนนี้ก็เราก็บ่เป็นหยังมากมายดอกค่ะก็แค่ เหงาแน่ที่บ่มีข่อยเท่านั้นล่ะค่ะแต่ว่าก็ เวลาก็เดินเร็วนะคะก็แป๊บหนึ่งก็4มื้อแล้วนะคะที่ข่อยมา ฮอดเมืองไทยนะคะก็วันที่18เมษาก็จะเดินทางกลับนะคะก็หวังว่าเราคงจะบ่มีอิหยังเกิดขึ้นกับเรานะคะทุกคนแต่ว่าณตอนนี้เราก็ว่าเราโอเคอยู่บ่เป็นหยังมากมายนะคะนี่ล่ะค่ะก็มาอัปเดตเรื่องพ่อใหญ่ฝรั่งให้ FC ที่เป็นห่วงเป็นใยเรานะคะข้อยขอขอบคุณแทนพ่อใหญ่นะคะที่ มี FC ที่เป็น FC ที่น่ารักมากๆเลยนะคะที่คอยเป็นห่วงเป็นใยข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งมาโดยตลอดนะคะข่อยต้องขอกราบขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวข่อยวางกล้องก่อนนะคะทุกคน ข่อยขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่คอยถามไถ่คอยเป็นห่วงเป็นใยพ่อใหญ่ฝรั่งแล้วก็ข่อยมาโดยตลอดนะคะข่อยก็จะอัปเดตเกี่ยวกับพ่อใหญ่ฝรั่งให้ทุกคนฟังเรื่อยๆนะคะ ทุกคนดูนี่ ดูหมากเห็บอยู่ค่ะ น้ำท่วมเข้ามาในห้อง ไฟก็ดับด้วย ไฟก็ดับด้วยค่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งใด ไฟดับค่ะทุกคน ตอนนี้ไฟฟ้าก็มาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าฝนน่ะยังบ่หยุดตกแห้งตกแห้งก็เก่านะคะ สงสัยเมื่อนี้น้ำก็จะท่วมอีกแล้วค่ะทุกคน น้ำท่วมเมื่อคืนที่ข่อยกับลูกชายน่ะไปพาพ่อดองแม่ดองน่ะไปกินข้าวอยู่ร้านทั้งนั้นนะคะแล้วแป๊บเดียวพายุฝนมาแล้วน้ำก็ท่วมเชียงใหม่เลยนะคะเมื่อนี้น่ะตกโดนตกนานพร้อมคิดว่าคงจะท่วมอีกแล้วค่ะ ก็คงจะต้องนอนเล่นอยู่นี่นะคะ จนกว่าลูกชายน่ะจะเลิกงานมานะคะ แต่คิดว่าคงจะออกไปข้างนอกลำบากอยู่นะคะตอนนี้ นอนดูทีวีดีกว่า ตอนนี้พายุก็สงบแล้วค่ะทุกคน แต่ว่าข่อยก็มีเรื่องเศร้าใจนะคะ เพราะว่า ลูกชายข่อยนะคะ โทรมาบอกว่า เมื่อเช้านี้ขี่มอไซค์ไปทำงานย่านรถติดเลยเอามอไซค์ไปนะคะ แล้วที่นี่พายุหิมะเอ้ยพายุลูกเห็บมา ลมแฮงนะคะ เอารถจอดไว้อยู่อพาร์ตเมนต์อยู่หอพักนะคะ แล้ว กระเบื้องกระตกใส่ ลูกเห็บกระตกใส่ตอนนี้น่ะรถกระพังนะคะ ก็เลยต้องโทรเอิ้นประกันมาเบิ่งนะคะทุกคน ข่อยก็เลยโอ้ยเป็นหยังก็ขี่มอไซค์ไปเนาะลูกหลาฉันดอกรถยนต์ก็ออกให้แล้ว หลาก็เลยมา เสียใจนำก้น <laughs> เพราะว่าบ่คิดบ่ฝันว่าพายุจะแฮงปานนี้นะคะ ก็สิเป็นหนักจนได้ก็สิเป็นหลายจนได้เอิ้นประกันนะคะทุกคนข่อยก็เลยท่าลูกอยู่นี่ว่ามาหาไปกินข้าวอยู่ห้อง ตอนแรกว่าจะพากันไปย่างตลาดนัดนั่นแหละค่ะวันนี้คงจะบ่ได้ไปแล้ว วันนี้มาเบิ่งผลงานพายุนะคะทุกคน รถลูกซ้ายน่ะจอดไว้แล้วกระเบื้องจากหลังคาโน่นนะคะก็ปลิวมาใส่ตอนนี้ก็โทรหาประกันแล้ว ให้ประกันมาเบิ่งมีหม้องใดแน่ล่ะลูก อ๋อเป็นสะเก็ดเป็นจุดๆจั่งซี้ก็
อืม
ไคอยู่บ่บุบหลายแต่ว่ามันก็ต้องได้ซ่อมคือเก่าล่ะลูก
แม่นเบิดติ
ไค
ปิว ฟังนี่แม่นหมดเลย
ก็ต้องทำสีใหม่เบิดล่ะลูกหล่า
แม่นฟังนี่โดนหมดเลย
ป๊าดแม่นเบิด เป็นจุดขาวๆน้อยๆเต็มรถเลยค่ะทุกคนเบิ่งนี่ค่ะ แม่นเบิดเลย
ตัวนี้เล็กนะ โดนหมดบนแม่นหมด บนนี้ก็จะเป็นเม็ดลูกเห็บเห็นเนาะ
นั่นแหละอันแล้วมันก็บ่
บนมันเป็น ลองเม็ดลูกเห็บ
โอ๊ย ได้ คันอื่นเขาก็เป็นแม่นบ่เลยเนี่ย
คือเต็ม
ทางคันนั้นก็สิแม่นคือกันบ่ นั่นล่ะ เป็นกระจุดกระด้างกระขดาวเบิดเบิดเลยเบิ่งดู แต่ว่าก็โชคดีอยู่ดอกที่มีประกันชั้นหนึ่งไว้
โชคร้ายเสียเวลาเนี่ย
แต่ว่าแฮ่งเสียเวลานี่แหละคันบักหลาเอารถไปนำก็สิบ่เป็นหยังเนาะ เออเอาช่างหัวมันเถอะลูกหล่าถือว่าเสียเคราะห์เสียล้างไป ของคนอื่นเขาก็เป็นคือกันนั่นล่ะ เพิ่นน่ะเขาก็โทรหาประกันถาประกันคือกันนั่นล่ะเอา รถคันอื่นก็เป็นหลายคือกันค่ะทุกคนแต่ว่าของโอโม่ก็จะเป็นถลอกแล้วก็บุ้มมาซื่อ
ติด
ถือว่าเสียเคราะห์เสียนั่นไปลูกว่าเป็นหยังดอกซ้ำเนี่ย เป็นอุบัติเหตุจากภัยธรรมชาติเนาะ
อืม
ตอนนี้กลับบ้านนะคะพากันมากินข้าวอยู่ห้องลูกชายนะคะเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้พากันไปย่างตลาดตอนแรกว่าจะไปตลาดนัดในพลาซ่าใน ตลาดนัดยามแลงนะคะแล้วที่นี่พอดีมีพายุลูกเห็บเข้าแล้วก็ เฮ็ดให้บ้านหลังหนึ่งกระเบื้องผุแล้วก็ ลมพัดกระเบื้องมาถูกรถลูกชายนะคะแล้วก็ถูกรถทุกคนที่จอดอยู่หอพักนะคะ ห้างเบิดพังเบิดก็เลยต้องได้เคลียร์กับประกันให้ประกันมาตรวจแล้วก็ ตกลงกับประกันประกันก็มาเช็คแล้วก็ จะได้เอารถเข้าอู่นะคะทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดอพาร์ตเมนต์แล้วมาฮอดที่พักแล้วนะคะ
ดีนะ ไปงานต้องฝนตก
มื้อนี้มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> ลูกไผ่ขับรถมาฝนก็ตกแฮงนะคะเราก็เลยไปเฉี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์กันติลูก
รถยนต์
เอาเฉี่ยวกับรถยนต์แล้วที่นี่สีเขาถลอกกันมาลูก
สีถลอก
สีถลอกก็เลย ต้องได้ ซ่อมให้เขาล่ะค่ะแต่ว่าเขามีประกัน เขาก็ต้องได้เสียเงินคือเก่าบ่รู้ล่ะ
อืมเสียเงินซ่อมเขา
เขาต้องได้เสียเงินซ่อมเขาบ่รู้ว่าเขาสิเอาเท่าใดบ่เนี่ย มีปัญหาทั้งสองคนเลย เอ้าอยู่ในนี่แม่นบ่
คีย์การ์ด ไม่ได้เสียเงินหรอกรถเขาไม่ได้เป็นอย่างไร เขาไปเหมือนกับว่าเขาแบบไปเฉี่ยวเขาแล้วเขาโบ้งูแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างไรหรอก
ติ
แต่รถปาล์มมาเป็น
อ๋อ
แต่ปาล์มต้องไปซ่อมเอง
ตาม
ก็เสียเงินเพื่อ
ซ่อมเอง โอ้ยมีแต่เรื่องราว <laughs> เอากระซังเถอะลูกหล่ะ ถือว่าเสียเคราะห์ไป เสียเวลาไปซื่อๆซ่อมรถของโมก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่า2 เดือนพู้นแหล้วบ่ได้ขับ ค่ะมื้อนี้ก็มีเรื่อง บ่สบายใจนะคะทุกคนกับเรื่องภัยธรรมชาตินี่แหละค่ะพอดีพายุฝนแฮงก็เลยเฮ็ดให้รถลูกชายพังนะคะแล้วก็ลูกสะใภ้ก็ขับรถมาเฉี่ยวรถเก๋งเขานะคะ แต่ว่ารถเขาก็บ่เป็นหยังหลายแต่ว่ารถ มอไซค์ของลูกไผ่น่ะก็เสียหายหลายจะต้องไปซ่อมนะคะก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะคะทุกคน มื้อวานนี้ที่ไปย่างห้าง ข่อยก็ถูกคนมาย่างตำนะคะหน้าข่อยก็บวมตั้งแต่มื้อวานนี่นะคะทุกคนตรงนี้จนว่าปวดตาเบิดเลย เด็กน้อยวัยรุ่นมันคาเบิ่งโทรศัพท์นะคะมันบ่เหลียวเบิ่งทางแล้วทีนี้ข่อยก็หันไปเบิ่งข้างๆมันก็ เงยหน้าขึ้นมาตำข่อยเลยนะคะก็ถือว่า ทั้งข่อยทั้งลูกชายทั้งลูกไผ่ก็เสียเคราะห์ไปนะคะทุกคนงวดนี้แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะก็ดีกว่าเกิดอันตรายอย่างอื่นนะคะ ครับ วันนี้ข่อยก็จะเก็บของเตรียมตัวกลับบ้านมื้ออื่นเช้านะคะมื้ออื่นเช้าก็จะลูกชายก็จะไปส่งลูกไผ่ก็ทำงานวันอาทิตย์นะคะก็บ่ได้ไปส่งก็จะออกจากนี่นะประมาณตี 5นะคะเพราะว่าเช็คอิน6 โมงเช้าเครื่องออก1 โมงนะคะก็เลยจะต้องเช็คของเตรียมของนะคะทุกคน ค่ะมื้อนี้ข่อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะมื้อนี้ก็มาบอกเล่าให้ทุกคนรู้นะคะว่าเกิดภัยธรรมชาติเฮ็ดให้รถลูกชายกับลูกสะใภ้เสียหายนะคะค่ะก่อนที่จากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ลาว่าสวัสดีบ๊ายบาย FC
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ วันนี้เป็นวันที่
ไม่สบายเลยหน้าดำเลย <laughs> เกิดเรื่องทำให้เครียดนั่นเป็นอย่างไรลูกหล่ะถือว่าเสียข้อไปลูก
ครับ สวัสดีครับ
ดีก็เฮาเกิดอุบัติเหตุอันนี้ก็เป็นภัยธรรมชาติเฮาบ่สามารถควบคุมได้ปล่อยมันไป นั่นล่ะทำใจให้สบายสบายคิดบวก <laughs> เอาแค่นี้ล่ะบ๊ายบาย Good night
สวัสดีครับ